Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันท์กลับมารายงานความเคลื่อนไหวอีกแล้วในรายการ Coming Soon เวลาเดิมดีๆแบบนี้เช่นเคยนะคะช่วงนี้อย่างที่ทราบกันนะคะว่าตารางหนังฉายในบ้านเราเนี่ยยังไม่มีอะไรแน่นอนจากสถานการณ์ต่างๆซึ่งแน่นอนนะคะว่าสถานการณ์แบบนี้เป็นกันทั่วโลกค่ะกระทบวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์กันเป็นแถวเลยนะคะซึ่งน้ำก็จะพยายามเอามาอัปเดตเรื่อยๆให้ได้ติดตามกันนะคะและ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะน้ำเอาทั้งโปรแกรมหนังไทยหนังใหญ่ทางฟากฝั่งฮอลลีวูดมาอัปเดตกันแล้ววันนี้น้ำก็มีหนังจากต่างประเทศประเทศอื่นๆภาษาอื่นๆมาฝากกันด้วยนะคะจะมีหนังจากประเทศอะไรบ้างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
Coming soon.
เปิดมาด้วยหนังจากฝรั่งเศสที่เดิมทีวางวันฉายไว้ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะกับเรื่องราวความสัมพันธ์ในครอบครัวระหว่างคุณแม่นักแสดงรุ่นใหญ่ของวงการหนังฝรั่งเศสกับลูกสาวที่ไปใช้ชีวิตเป็นนักเขียนบทที่อเมริกาค่ะหลายปีผ่านไปนะคะลูกสาวพาครอบครัวกลับมาเจอกับแม่อีกครั้งสองแม่ลูกที่ห่างเหินจะต่อกันติดหรือเปล่ายิ่งเมื่อได้รู้ความจริงบางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอไปดูกันนะคะใน The Truth ครอบครัวตัวดีค่ะ
Épouvantail.
The Truth ครอบครัวตัวดีนำแสดงโดยแคทเธอรีน เดอเนิฟ จูเลียต บิโนช อีธาน ฮอค และลูดิวีน เซนเยียร์กำกับการแสดงโดยฮิโรคาสุ คุเรเอดะค่ะ ต่อกันด้วยเรื่องนี้นะคะจากฝรั่งเศสเช่นเดียวกันค่ะโดยผู้กำกับมิเชล ฮาซานาวิชูสที่กำกับหนังเงียบอย่าง The Artist จนได้รางวัลออสการ์มาแล้วนั่นเองค่ะคราวนี้เนี่ยเข้ามาในสไตล์แฟนตาซีค่ะกับเรื่องของ The Lost Prince ที่เดิมทีเนี่ยกำหนดฉายไว้ที่ สิบเก้า มีนาคมค่ะกับเรื่องราวความรักของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่พยายามรักษาความสัมพันธ์ของพ่อลูกเอาไว้ผ่านการเล่านิทานก่อนนอนนั่นเองค่ะแต่เมื่อลูกสาวโตขึ้นนะคะหลังจากที่เคยมีพ่อเป็นพระเอกในนิทานเสมอมาเธอก็อยากจะมีเรื่องราวเป็นของตัวเองบ้างแล้วแหละค่ะความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกก็เลยถูกลดทอนลงด้วยแต่คุณพ่อก็ไม่ยอมแพ้นะคะพยายามที่จะรักษามันเอาไว้ให้ได้เขาจะทำยังไงต้องรอชมกันนะคะใน The Lost Prince เจ้าชายตกกระป๋องค่ะ The Lost Prince เจ้าชายตกกระป๋องนำแสดงโดยโอมาร์ซี เบเรนิส เปโช ฟิลิเป้ เอริซอง และฟรองซัวดาเมียงส์กำกับการแสดงโดยมิเชล ฮาซานาวิชูสค่ะ ยังอยู่กันที่หนังฝรั่งเศสนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของราฟาเอลหนุ่มนักเขียนนิยายชื่อดังที่เกิดปัญหาก็เพราะว่าความดังของเขาเองนั่นแหละค่ะที่ทำให้เขานั้นเริ่มจะหลงตัวเองจนละเลยคนรอบข้างแม้แต่กับแฟนของตัวเองนะคะจนวันหนึ่งค่ะเขาตื่นมาแล้วพบว่าโลกทั้งใบของเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิมซะแล้วละค่ะทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดจากคนดังกลายเป็นแค่คนธรรมดาส่วนแฟนสาวของเขานั้นกลับกลายเป็นคนดังขึ้นมาค่ะทำให้เขาเริ่มฉุกคิดว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มจีบแฟนสาวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะครั้งที่สองจะดีกว่าครั้งแรกไหมต้องรอดูกันนะคะใน Love at Second Sight ค่ะ Love at Second Sight นำแสดงโดยฟรองซัวซีวิล โจเซฟีน จาพี และอีดิธ สกอฟ กำกับการแสดงโดยอูโกเชแลงค่ะ ส่วนเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหนังสยองขวัญจากประเทศโมร็อกโกที่พูดภาษาฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลอาชูราตามความเชื่อของมุสลิม ว่ากันด้วยการไล่ล่าเด็กมาสังเวยให้กับปีศาจที่ชื่อว่าบูกาตานั่นเองค่ะ และก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะรอดชีวิตได้จากคืนนั้น แต่ก็ต้องสูญเสียเพื่อนคนหนึ่งไปอย่างปริศนาในคืนนั้นเช่นเดียวกันค่ะผ่านไปถึง ยี่สิบ ปีนะคะ เพื่อนที่หายตัวไปกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องดีแน่ๆค่ะ และจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาต้องรอดูกันนะคะ และที่สำคัญหนังเรื่องนี้ได้รางวัล Golden Razor Blade ที่เป็นรางวัลสูงสุดของเทศกาลหนังสยองขวัญ Heartline Film Festival มาอีกด้วยเลยค่ะ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับอาชูรามันกลับมาจากนรกค่ะ อาชูรามันกลับมาจากนรกนำแสดงโดยอีวาน กอนซาเลส โซเฟีย มานุชา ยูเนส บัว และโอมา ลอฟสตี กำกับการแสดงโดยทาลันเซลามีค่ะ
Coming soon.
ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นหนังจากทางฟากฝั่งของญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ กับเรื่องราวของเคนตะ โคกิ และก็เรียวสุเกะนั่นเองค่ะ หนุ่มๆนักดนตรีที่ต้องยุบวงก่อนที่จะได้เดบิวต์เพราะว่าสูญเสียอากินักร้องนำของวงไปนั่นเองค่ะ เวลาผ่านไปปีหนึ่งนะคะอยู่ๆพวกเขาทั้ง สาม คนเนี่ยก็ได้รู้จักกับโซตะที่เข้ามาตีสนิทแล้วก็อ้อนวอนให้เขากลับมาฟอร์มวงกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้วนะคะโซตะที่พวกเขาเพิ่งรู้จักภายในร่างของเขานั่นก็คืออากิเพื่อนเก่าของเขานั่นเอง เรื่องราวสุดปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วเพื่ออะไร คงต้องรอไปหาคำตอบกันนะคะในหนังเรื่องนี้ Our thirty Minute Sessions ค่ะ
のさんじゅっぷん。
Our thirty Minute Sessions นำแสดงโดยแมคเคนยู อาราตะ ทาคุมิ คิทามุระ โชโนะ ฮายามะ ชูเฮ เอซุงิ และโช คิโยฮาระ กำกับการแสดงโดยเคนทาโร่ ฮากิวาระค่ะ จากญี่ปุ่นมากันที่หนังเรื่องนี้กันบ้างค่ะ กระทบเต็มๆเลยนะคะ นั่นก็คือแวนการ์ดจากจีนนั่นเองค่ะ โดนเลื่อนไปก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่ากำหนดการเดิมนั่นก็คือช่วงตรุษจีน และจนตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีกำหนดฉายใหม่ออกมาค่ะ แฟนๆเฉินหลงก็คงต้องอดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะ กับปฏิบัติการสุดอันตรายของทีมแวนการ์ดองค์กรรักษาความปลอดภัยระดับนานาชาติ ที่ต้องเสี่ยงชีวิตต่อสู้กับเหล่าผู้ก่อการร้าย ชนิดที่เรียกว่าไล่ล่ากันข้ามทวีปกันเลยล่ะค่ะ เพื่อช่วยเหลือลูกสาวนักธุรกิจชาวจีนที่มีชีวิตผู้บริสุทธิ์นับล้านเป็นเดิมพัน รอชมกันได้นะคะใน Vanguard หน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลกค่ะ Vanguard หน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลกนำแสดงโดยแจ็คกี้ชาน หยางหยาง มิยามูชิ อ้ายหลุน และโจเจิ้งถิง กำกับการแสดงโดยสแตนลีย์ตงค่ะ อีกหนึ่งเรื่องมาดูหนังจากฮ่องกงกันค่ะ การันตีด้วย สิบเอ็ด รางวัลยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์ทั่วเอเชีย ไปดูความสัมพันธ์มิตรภาพที่อบอุ่นระหว่างคนสองคนที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ทั้งเชื้อชาติและความคิดค่ะ ระหว่างเลี้ยงเฉียงหวิงชายผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นอัมพาตที่ใช้ชีวิตให้หมดไปเป็นวันๆไปด้วยความสิ้นหวังของเขา ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเอเวอลิน สาวชาวฟิลิปปินส์ที่มาทำงานเป็นผู้ดูแลเขาค่ะเมื่อทั้งคู่นะคะต้องมาอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน กลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และก็ได้รับรู้รสชาติและสีสันของชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ มิตรภาพก็เลยเกิดขึ้น ท่ามกลางความแตกต่าง จะเป็นยังไงต่อไปต้องรอดูกันนะคะใน Still Human Still Human นำแสดงโดยแอนโทนี วอง คริเซล คอนซุนฮี แซมลี และเซซิเลีย ยิป กำกับการแสดงโดยโอลิเวอร์ ฉานสิวกุลค่ะ
Coming soon.
คุณผู้ชมคะหนังที่น้ำได้แนะนำไปก่อนหน้านี้นะคะต้องรออัปเดตเรื่องวันเข้าฉายกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าอยากดูหนังต่างประเทศที่ไม่ต้องรอแล้วก็เข้าไปเลือกดูกันได้เลยนะคะใน True ไอ ดี วันนี้น้ำก็เลยเลือกมาให้คุณผู้ชมค่ะ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกันได้เลยนะคะในช่วง True ไอ ดี Playlist ค่ะ มาดูกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะกับ ten minutes นาทีชีวิตลิขิตฝันปี สองพันสิบสาม ค่ะ หนังที่จะสร้างแรงบันดาลใจที่ดีอีกหนึ่งเรื่องจากเกาหลีค่ะ และหนังยังสะท้อนปัญหาสังคมที่เกี่ยวกับการเลือกอาชีพด้วยนะคะ หนังเล่าถึงคังโฮ หนุ่มฝึกงานที่มีความฝันอยากจะทำงานในสถานีโทรทัศน์ แต่ครอบครัวนั้นอยากให้เป็นข้าราชการมากกว่าค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะโอกาสก็เข้ามาหาเขาทำให้เขานั้นต้องเลือกระหว่างครอบครัวกับความฝันค่ะ
海一定
ต่อกันด้วย Our Time Will Come หนังจากฮ่องกงปี
在夜的海上。
สองพันสิบเจ็ด ค่ะ หนังรางวัลจากเทศกาลฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดครั้งที่สามสิบเจ็ดในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและผู้กำกับยอดเยี่ยมที่สร้างจากเหตุการณ์จริงในช่วงปี
这次你的任务就是救我。
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เกี่ยวกับกลุ่มต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นช่วงเข้ามายึดครองฮ่องกงนั่นเองค่ะ
加入短枪队，你就没有想过活着出来。
และอีกเรื่องกับหนัง comedy เบาๆจากเวียดนามนะคะกับ My Mister Wife เขาแหละภรรยาของหนูปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นเรื่องราวสุดหรรษาของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะที่เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง ขาดอยู่แค่อย่างเดียวค่ะ นั่นก็คือคู่ชีวิตนั่นเอง และนี่จึงเป็นที่มาของภารกิจตามหาชายในฝันสุดอลเวงค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเช็คเพิ่มเติมกันได้นะคะ มีความบันเทิงหลากหลายมากรอคุณผู้ชมอยู่ในแอปพลิเคชัน True ไอ ดี เลือกดูกันได้หนำใจเลยค่ะ
Coming soon.
แล้วกลับมาอัปเดตตารางหนังกับน้ำในรายการ Coming Soon ได้ใหม่เวลาเดิมแบบนี้ ทั้งทาง True Vision True for You แล้วก็ True ไอ ดี นะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วละค่ะ แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอขอบคุณเสื้อพิธีกรจาก Hamburger Studio แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดรักษาสุขภาพปลอดโควิดกันทุกคนนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากน้ำและทีมงานรายการ Coming Soon ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ